งาน service Mercedes-Benz เครื่องยนต์ M271 Evo ก็อีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้ที่พบเจอในปัญหาของเฟือง camshaft หรือเฟืองแอดวานซ์ ก็อยู่ในจุดในการ service ในลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน M271 Evo ที่อยู่ในบอดี้ Mercedes-Benz W212 ในการตรวจพบในการตรวจเจอนะครับในการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆ ก็อยู่ในจุดที่นะครับทำการ service ใหม่ทั้งหมดเลย คือคันนี้นะครับเดิม มีอาการเสียงดังของบริเวณนะครับ พบเจอในจุดแรกก็คือบริเวณเฟือง camshaft หรือเฟืองแอดวานซ์ นะครับก็อยู่ในจุดในลักษณะนะครับ เบิกอะไหล่ใหม่มาเปลี่ยนในส่วนของเฟืองฝั่งไอดีและเฟืองฝั่งไอเสีย รวมถึงโซ่บริเวณหน้าเครื่องยนต์ นะครับ ตัวดันโซ่อยู่บริเวณด้านข้างและก็สลักดันโซ่นะครับ คันนี้นะครับหลังจากที่มีการ service ตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้เราทำการเปิดฝาสูบอยู่ เพื่อนะครับทำครั้งเดียว เช็คในส่วนของฝาสูบไปในตัวนะครับ มีการเปลี่ยน ซีลวาล์วต่างๆ ปลอกวาล์วต่างๆนะครับ ปาดบ่าเจียววาล์วใหม่ บดวาล์วใหม่ เพื่อให้กลับมาเหมือนใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่ากำลังของคันนี้ก็ยังถือว่าดีอยู่ ในส่วนของเสื้อสูบต่างๆ แหวนลูกสูบต่างๆนะครับ การทำงานของระบบลูกสูบต่างๆเนี่ยถือว่ายังอยู่ในประสิทธิภาพที่ 90% อยู่ นะครับ ก็อยู่ในการ service ที่อาจจะมากกว่าเดิมนะครับในการ service ออกมา เพื่อให้ได้นะครับประสิทธิภาพของเครื่องยนต์กลับมาใหม่เหมือนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดในการแก้ปัญหาในจุดต่างๆ เพื่อการใช้งานในระยะยาว รวมถึงนะครับสำหรับคันนี้ ซีล O-ring ฝาหน้าเครื่องนะครับที่เป็นซีล หลาย ๆ คันพบเจอในอาการบวมของซีลนะครับที่ทำให้ปัญหาน้ำเข้าเครื่องได้นะครับคันนี้เรามีการแก้ปัญหาแบบ นะครับถาวรเลย นะครับไม่ใช่การแก้ปัญหาแบบชั่วคราว หลังจากนี้นะครับในเครื่องยนต์ถ้าหลายท่านนะครับ ศึกษามาในส่วนของเครื่องยนต์ที่เป็น M271 Evo ปัญหาต่างๆ เหล่านี้นะครับที่หลายท่านยังไม่รู้นะครับคันนี้เรา service ให้ก่อนนะครับใช้งานในจุดที่นะครับ ซีลต่างๆ บริเวณ ฝาครอบหน้าเครื่องนะครับหรือซีลตัวใหญ่หน้าเครื่องเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาในปัญหาน้ำเข้าเครื่องได้อีกนะครับก็อยู่ในจุดที่ทำให้ครบจบในครั้งเดียว สำหรับท่านใดที่ใช้เครื่องยนต์ M271 Evo อยู่ พบเจอปัญหาต่างๆ ในการวิเคราะห์ ในการแก้ปัญหา ในการ service รวมถึงการ maintenance ในการใช้งานได้ระยะยาว สามารถติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ 081 459 1121 081 459 1121 Mercedes Perfect We are Family.